โหล test test หนึ่งสองสาม อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มีเว็บดีๆอีกหนึ่งเว็บนะครับ มานำเสนอนะครับ ช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำเว็บใหม่ๆออกมานะ เพราะว่า ยังไม่เจอเว็บที่ถูกใจนะครับ แต่เว็บนี้นะครับ ก็ ยังจ่ายอยู่นะครับ ก็ได้ทำมาแล้วประมาณเกือบเดือนแล้วครับ คือเว็บนี้ลงทุนไป ยี่สิบห้า วันเขาจะตัดตัดทีหนึ่งนะครับ ยี่สิบห้า วันนะฮะ แต่ว่าเราสามารถเบิกได้ขั้นต่ำเนี่ย หนึ่งดอลลาร์นะฮะ เบิกได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะมาสอนการสมัครกันก่อนเลยนะครับ ก็ขั้นแรกนะฮะ ก็ให้มาที่ ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะ ให้กดที่ Sign Up นี่นะครับ อ่า ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ กดที่ Sign Up ตัวนี้นะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะฮะ ให้เรากรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลก็ใส่ชื่อ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อ ชื่อเต็มนะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็กำหนดรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านของเรานะฮะ แล้วก็ใส่พิมพ์รหัสผ่านอีกครั้งนะครับ ช่องนี้นะฮะ แล้วก็ที่อยู่อีเมลของเรานะฮะ แล้วก็ที่อยู่อีเมลอีกครั้งนะครับ ช่องนี้ เราก็มา คำคำถามลับนี่ก็คือให้เราคิดขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งเราจะคิดเป็นอะไรก็ได้ครับ เขียนลงไป แล้วก็คำตอบนะฮะ เขียนลงไป แล้วก็มา ช่วงนี้นะฮะ ก็ ข้างนี้ก็ให้ใส่ ข้อมูลการชำระเงินของเรานะฮะ ซึ่ง ใครมีเป็น Payeer อ่า ก็จะมี อ่า Payza Payeer แล้วก็อะไรเนี่ย Perfect Money นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ อะไรมัน A A V A D V Cash อะไรนี่นะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็ แล้วก็มี Bitcoin นะครับ กระเป๋า Bitcoin ผมก็มีอยู่สองตัวนะครับ คืออ่า Payeer นะครับ Payeer แล้วก็กระเป๋า Bitcoin นะ ผมก็ใส่แค่สองตัวนี้นะครับ ก็ให้ท่านใส่เข้าไป ท่านมีกระเป๋าไหนท่านก็ใส่กระเป๋านั้นนะฮะ แต่ว่าแนะนำให้เป็นสองตัวนี้นะครับ เพราะว่าจะสะดวกกับเรานะครับ สองตัวนี้นะครับ อ่ะพอใส่เสร็จข้อมูลอะไรทั้งหมดเสร็จแล้วนี่นะครับ ก็ มาใส่พิมพ์ตัวเลขนี้นะฮะ ตัวเลขเนี่ยพิมพ์ลงไปนะฮะ ไม่ใช่ตัวเลขอันนี้นะครับ คือหน้าจอท่านจะเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์ลงไปนะครับ ก็ ตัวเลขยืนยันนะครับ ก็พิมพ์ลงไป พิมพ์เสร็จแล้วก็มากดที่ ฉันเห็นด้วยเนี่ยครับ สีแดงๆฉันเห็นด้วยเนี่ยนะครับ กดตรงนี้นะครับ ทีนึง แล้วก็กดลงลงชื่อเขาใช้เนี่ย ก็พอพอเสร็จเนี่ย เราก็ไปเช็คที่อีเมลของเราทีนึงนะฮะ เช็คที่อีเมลนะฮะ ถ้ามันมีอีเมลมาก็ กดที่ลิงก์ เพื่ออ่า ยืนยันความถูกต้องนะฮะกดที่ลิงก์ที่อีเมลนะฮะถ้ามันมีอีเมลส่งไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยนะครับ ก็มาเข้าที่ล็อกอินนี่เลยนะครับ เข้าที่ล็อกอินนะฮะ ผมก็จะล็อกอินเข้าไปข้างหน้า ให้ดูเลยนะครับอ่ะ พอล็อกพอเรากดล็อกอินตรงนี้นะฮะแล้วก็มากรอกชื่อผู้ใช้รหัสผ่านตรงนี้นะฮะแล้วก็กดหมายเลขยืนยันเนี่ยนะฮะ กดไป ให้ให้เหมือนกับเขานะฮะไปแล้วก็กดที่เข้าสู่ระบบตรงนี้นะฮะ กดเข้าไป มันก็จะพามาที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ ซึ่งอ่าปัจจุบันเนี้ยผมเพิ่งจะถอนเงินไปหมดเมื่อคืนนี้ครับเพราะว่าผมมีธุระต้องใช้เงินนะ ก็เลยถอนมาหมดเลยสิบห้า ผมได้ สมัครครั้งแรกเนี่ยนะฮะก่อนตอนนั้นน่ะเขาจะแจกสิบเหรียญฟรีนะฮะแจกสิบเหรียญแต่ว่าเราไม่สามารถเอาสิบเหรียญนั้นเบิกได้นะครับก็คือ เขาให้เอาสิบเหรียญนั้นมามาลงทุนนะครับ เอามาลงทุนกับเว็บเขานะครับ ซึ่งสิบเหรียญนั้นน่ะเท่าที่ผมดูแทบจะไม่มีประโยชน์นะฮะแต่ว่าผมก็ได้ทำงานทำการฝากไปอีกสิบเหรียญนะครับ ก็เลยเป็นยี่สิบเหรียญนะ เป็นยี่สิบเหรียญนะครับตรงนี้ แต่ว่าเราได้จริงๆเนี่ยอยู่ที่สิบ สิบเหรียญของเราเนี่ยครับส่วนที่เราจะได้จริงๆเนี่ยครับ ก็ที่เราฝากไปนั่นแหละครับ ก็เมื่อวานนี้ผมได้เบิกหมดแล้วนะครับยอดถอนรวมเนี่ย สิบรวมแล้วก็สิบห้า สิบห้าจุดสามหนึ่งเหรียญนะถ้าผมฝากตัวตัวเงินผมไปเนี่ยผมฝากไปแค่สิบเหรียญนะครับ ก็เบิกได้ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าวันนะครับแต่ผมไม่ได้เบิกทั้งหมดทีเดียวนะครับผมเบิกบางทีผมก็เบิกดอลลาร์เดียวผมก็ลองเบิกดูทีแรกนะฮะที่ที่ทำใหม่ๆเนี่ย ดอลลาร์หนึ่งผมก็ลองเบิกดู แต่ว่า ที่ท่านจะได้หนึ่งดอลลาร์แล้วเบิกได้นะครับก็คือ ประมาณสี่วันนะฮะถึงจะเบิกได้นะถ้าท่านฝากแค่สิบเหรียญนะครับอย่างผมเนี่ยประมาณสี่วันถึงจะเบิกได้ครั้งหนึ่งหนึ่งดอลลาร์กว่านะฮะ เพราะว่า เขาจะให้มากระปิดกระปอยอยู่เหมือนกันเลยครับแต่ว่าครบยี่สิบห้าวันเนี่ยคือได้แน่ๆครับคือ เท่านี้แน่ๆครับ ยี่สิบห้าวันนะฮะถ้าฝากสิบดอลลาร์ก็ประมาณสิบห้าเหรียญกว่าแน่ๆครับแต่ว่าผมลองเบิกกระปิดกระปอยดูผมเบิกแค่ดอลลาร์กว่าๆนะครับ ก็ลองลองกดดูทุกวันนะฮะประมาณสี่วันนะถึงจะกดได้ครั้งหนึ่งฮะหนึ่งดอลลาร์กว่านะฮะ ก็ ใครฝากมากกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเว็บนี้ก็ยังจ่ายจริงแล้วก็น่าลงทุนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในส่วนของเว็บไซต์ของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็หน้าแรกนี่ก็จะเป็น อย่างที่เห็นนะครับเป็นการบอกข้อมูลที่เราฝากเงินไปนะครับ แล้วก็เป็น บัญชีของเรานะว่าเราได้สมัครมาวันไหน นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะส่วนส่วนนี้ก็เป็นการ การลงทุนล่าสุดนะครับที่ว่า เขาลงทุนกันนะครับ แล้วก็จะโชว์ขึ้นทางนี้นะฮะ การลงทุนล่าสุดของเราก็จะโชว์ขึ้นทางนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นฝากเป็น bitcoin หรือเป็น Perfect Money หรือจะเป็น Payeer Payza อะไรก็แล้วแต่มันก็จะขึ้นโชว์นะฮะ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นการถอนเงินล่าสุดนะการถอนเงินของเรานะ ก็ให้สังเกตนะว่าแต่ละคนนะครับถอนนะฮะ เป็นเงินดอลลาร์นะครับที่เขาถอนกันเนี่ย ก็คือเขาเขากระเป๋าหนักกันมากเลยนะครับ แต่ละคนนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถอนเงินกันแบบ อืมเยอะมากอะ่ะ ก็ไม่ต้องสนใจครับ เราจะถอนแค่ไหนก็ได้ครับ อ่า แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นอ่า เพจของเขานะครับอ่า สังคมออนไลน์คือเพจพวกเพจของเขาเนี่ยครับ แล้วก็ทางนี้ก็เป็นใบรับรองของเขานะครับ ใบรับรองนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกบัตรอะไรก็แล้ว ที่สามารถ ลงทุนในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยครับ ก็คือบัตรพวกนี้สามารถลงทุนแล้วก็เบิกถอนรายได้ แต่เป็นการตรวจสอบของเขาแหละครับ ผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ มี Twitter นะครับ อันนี้ก็ Twitter ของเขานะครับ อ่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของอ่าการแจ้งข่าวสารก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ มาในส่วนของ แผนควบคุมนะครับ ก็อันเนี้ยอันที่สองนี่ก็คือการถอน ถอนตัวนะครับ ก็คือ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะ ก็คือเราต้องมียอดให้ถอนนะฮะ ก็เวลาเราจะถอนนะครับ เราก็เข้ามาดูตรงนี้นะฮะ เขาก็จะมีช่องให้เรา เราต้องดูตัวตัวนี้นะว่า อ่ะ ดูตัวนี้นะว่า เราได้เท่าไหร่แล้ว ถ้าประมาณสี่วันเนี่ยครับ จะได้หนึ่งดอลลาร์กว่ากันแล้วก็แล้วแต่ประมาณสี่วันจะถอนได้หนึ่งครั้งนะ ถ้าเราจะถอนหนึ่งดอลลาร์เนี่ยนะฮะ ประมาณสี่วันนะ ก็เนี่ยนะครับว่า เราจะถอนใส่อะไรเป็น Payeer หรือ bitcoin นะฮะ ในส่วนนี้ก็ให้เรามาตั้งค่ากระเป๋าก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะทำการถอนหรือจะทำการฝากนะครับ ก็คือใส่ ใส่ใส่กระเป๋าตังค์ของเรานะครับ เนี่ย อันนี้กระเป๋าตังค์ผมของ bitcoin นะครับ แล้วก็อันนี้ของ Payeer นะครับ ผมใส่ไว้ แล้วก็ใครมีกระเป๋าอื่นก็ใส่ไปตามที่เขาช่องนี้นะครับ ก็ใส่ไปตั้งค่าได้นะฮะ อ่า เอาในส่วนนี้ยังตั้งค่าไม่ได้นะครับ ก็คือให้ดูเฉยเดี๋ยวจะไปพาไปตั้งค่าอีกอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็คือหน้าบัญชีนะ แต่ว่ามาดูตรงนี้ก่อนครับ การถอนนะฮะ ก็เนี่ยถอนเวลาถอนเราก็ดูดูกระเป๋าว่าเราจะถอนใส่เข้ากระเป๋าอะไรนะฮะ ก็ในส่วนนี้ก็มีกระเป๋า bitcoin กับ Payeer นะฮะ ก็กดไปว่าเราจะเอากระเป๋าอะไร แล้วก็ใส่จำนวนจำนวนเงินของเรานะฮะว่าเราจะถอนกี่ดอลลาร์นะครับ แล้วก็อันนี้คอมเมนต์ของเรานะว่าให้เราเขียนอะไรก็ได้ลงไปนะหรือไม่ต้องเขียนก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แล้วมากด กดตรงปุ่มเขียวๆนี่ฮะ ขอร้องเนี่ยนะครับ อ่า ก็พักหลังนี่ก็ ผมถอนตอนบ่ายก็จะได้ประมาณ ประมาณตอนคืนนะฮะ ประมาณดึกๆหน่อย แต่ก็เข้าครับ เมื่อคืน เมื่อคืนก็ถอนมา สิบ ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์กว่า ก็ยังเข้าอยู่นะครับ ก็คือถอนออกมาหมดเลย เมื่อคืนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ หนึ่งจุดเจ็ด ก็คือแบบเขาสิ้นสุดพอดี สิบห้า วัน เอา ยี่สิบห้า วันนะฮะ ก็เลย เอาเงินมาใช้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยฝากเข้าไปใหม่นะครับ ไม่ได้กลัวอะไรนะครับ แต่ว่าพอดีมีธุระต้องใช้เงินนะฮะ ก็เลยฝาก เดี๋ยวก็ค่อยฝากเข้าไปใช้ใหม่ เข้าไปทำใหม่นะ ก็นี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆทำกันนะครับ เพราะว่าก็เขาก็จ่ายจริงนะครับ สิบ ดอลลาร์ฝากเขาก็ยังจ่ายอยู่นะ แล้วก็ วิธีฝากเงินนะครับ ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ทำการฝากเนี่ยนะครับ เข้ามาตรงนี้นะฮะ ใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็นับ นับเอานะครับ ช่อง นับช่องเอาก็ได้ หรือจะแปลให้เป็นภาษาไทยก็คลิกขวาครับ แล้วคลิกขวาแล้วก็มาตรงนี้นะครับ มันจะ ถ้าใช้โคมมันจะคลิกขวาแล้วก็มาตรงนี้มันจะเป็นภาษาไทย แล้วไม่ก็อีกอย่างก็มาตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย คลิกลงไปตรงนี้มันก็จะมีปุ่มให้แสดงเป็นภาษาไทยนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ อันนี้คือ แพ็กเกจที่เขา ให้เราแนะนำเสนอให้เราสมัครนะว่าเราจะเลือกแพ็กเกจไหนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ทุนน้อยก็เลือกที่น้อยสุดนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ดูรายละเอียดนะกดเข้าไปนะ เมื่อดูรายละเอียดเนี่ย ก็ ผลกำไรอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฝากขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ถึง แปดร้อย ดอลลาร์นะครับ อันนี้ฝากขั้นต่ำนะครับ ก็คือ สามารถฝากได้ตั้งแต่ สิบ ดอลลาร์ถึง แปดร้อย ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็วิธีการคำนวณกำไรนะครับ เมื่อกดที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเครื่องคิดเลขขึ้นมาให้เรานะครับ ก็มาคำนวณกำไรได้ สมมติว่าเราฝากที่ สิบ ดอลลาร์เนี่ยนะครับ ก็มากดที่ สิบ ดอลลาร์อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะคำนวณออกมาให้นะครับ สิบ ดอลลาร์นะ เดี๋ยว สิบ ดอลลาร์ถ้าไป สามสิบเอ็ด วัน เราจะไปที่วันที่ สามสิบเอ็ด ก็จะได้เท่านี้นะครับ แต่ว่า มันให้ ยี่สิบห้า วันนะ ยี่สิบห้า วันก็มานี่ครับ ก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับ ตอนนี้ สิบ ดอลลาร์นะครับ ยี่สิบห้า วัน ก็จะได้ สิบสี่ กว่านะตอนนี้นะ สิบสี่จุดสามสอง นะครับ ก็กำไรก็อยู่ที่ สี่ ดอลลาร์กว่าๆนะครับตอนนี้นะ แล้วในส่วนในส่วนนี้นะครับ ก็คือเป็นเงินที่ว่า เราสามารถ เอาเงินที่ว่าหมุนเวียนอยู่ในนี้นะครับ ที่ว่าเราได้มาเนี่ยนะครับ ยอดนี้นะครับ เราก็สามารถเอามาลงทุนต่อได้ครับ เอามาลงทุนเพิ่มเติมได้ครับ ยอดนี้นะครับ ก็คือ ใครที่มียอดอยู่แล้วเนี่ย พอทำไปแล้วเนี่ยมียอดเยอะแล้วเนี่ยครับ ก็ มากดที่ ใส่จำนวนเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เราจะเอาเงินจากที่นี่ แล้วก็ อันนี้นะครับ Account Balance นะฮะ กดติ๊กที่ตรงนี้นะครับ Account Balance นะครับ มันก็จะเอาเงินยอดตรงนี้มาใช้เข้ามาหมุนในระบบใหม่นะครับ ก็เหมือนกับใส่เงินจากจากตัวนี้ครับ เอาไปใส่ระบบ ใหม่นะครับ แล้วก็กดใช้จ่ายนะครับ มันก็จะส่งกลับมาให้เป็นยอดของเรา ให้เป็นยอดฝากของเรานะครับ แล้วก็มาดูอีกส่วนนะครับ เงินฝากของคุณนะ ในส่วนนี้ เงินที่เราฝากนะครับจะอยู่ส่วนนี้นะครับ เงินก็จะเราก็จะมาดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ มันก็จะเข้ามาที่ส่วนนี้นะครับ อ่า มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เงินที่เราฝากไป อ่าแล้วก็ มาดูในส่วนของการแก้ไขบัญชีนี่นะครับ ตรงที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่า เราสามารถใส่แก้ไขกระเป๋าตังค์เราได้นะครับ ก็คือ เนี่ยครับเขาก็จะมีช่องให้เราใส่นะครับ เราจะใส่ แก้ไขรหัสผ่านหรืออะไรก็ เขาก็จะมีช่องให้เราใส่นะฮะ อ่า เนี่ยใส่กระเป๋าเพยี่เพซ่าอะไรเนี่ยครับ ตรงนี้เขาก็จะมีช่องให้เราใส่แก้ไขได้นะครับ พอเราใส่เสร็จนะครับ เราก็มากด ตัวเลขนะครับ เราพิมพ์ตัวเลขนะครับ พิมพ์เข้าไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะเป็นการแก้ไขนะครับ อ่า แล้วก็ เงินฝากประวัติ อันนี้ก็คือประวัติที่เราฝากเงินเข้าไปนะครับ ว่าเราฝากไปเท่าไหร่แล้วก็ถอนไปเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับ อันนี้ล่าสุดผมถอนไปเมื่อคืนเนี่ยสิบ สิบดอลลาร์นะครับ ล่าสุดนะ อ่า แล้วก็ ผมฝากเข้ามาสิบดอลลาร์นะครับ อันนี้อ่าอันนี้เป็นเป็นเงินฝากเข้านะครับสิบดอลลาร์นะครับ ที่ผมฝากเข้ามาใช้งานอยู่นะก็เมื่อคืนก็ได้ถอนออกไปหมดแล้วนะฮะ แล้วอ่ะ ลิงก์แนะนำเพื่อนนะฮะก็สามารถพิมพ์เอามาเอาลิงก์ที่ตรงนี้ได้นะครับ อ่าแล้วก็เข้ามาดูได้นะครับว่า เรามีลูกทีมกี่คน อ่าแม่ทีมเราคือใครนะฮะ แล้วก็ลิงก์แนะนำเพื่อนนะฮะ ลิงก์อ้างอิงตอนนี้ไม่มีแล้วนะ เพราะว่าผมได้เบิกออกไปหมดแล้ว อาการอ้างอิงอ่ามีนะครับมีแต่ว่ามันอยู่หน้าแรกนะครับ อันนี้คือเราให้เราดูหน้านี้คือให้เราดู ว่าลูกทีมเรามีกี่คนนะส่วนลิงก์แนะนำเพื่อนเนี่ยมาที่หน้าแรกเนี่ยบัญชีนะกดอันแรกนะครับ ก็จะมี ลิงก์ตัวนี้นะครับ เอาไปแนะนำเพื่อนนะครับลิงก์ตัวนี้ ลิงก์ตัวนี้นะครับ เอาไปแนะนำเพื่อนนะ เอาไปแปะแปะแนะนำเพื่อนให้เพื่อนสมัครต่อจากเรานะครับ แล้วก็ ในส่วนของการ ถอนเงินนะ ก็กดที่ตัวนี้นะครับ กดถอนตัวนี้ก็ได้ได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็มา ใส่อันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ มีอะไรอีกเนาะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้งครับเนี่ยแค่แค่นี้แหละครับ ก็วิธีสมัครก็สอนไปแล้ว เดี๋ยวลิงก์ลิงก์ ลิงก์สมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปชั่นนะครับไปสมัครกัน ได้นะครับ แล้วก็ยังยังยืนยันอยู่ว่าเว็บนี้ก็ยังจ่ายจริงอยู่นะครับ จ่ายจริงแน่นอนนะเว็บนี้ก็เปิดมานานแล้วนะครับ เปิดมานานมากแล้วนะครับ ยังจ่ายจริงอยู่นะครับ แล้วก็ลงทุนก็ยี่สิบห้าวันนะครับ ถ้าใครเก็บไว้ก็ประมาณยี่สิบห้าวันก็เราจะได้ประมาณห้าดอลลาร์นะฮะ ถ้าลงทุนมากกว่านั้น ก็จะได้มากขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับมาสมัคร ทิ้งกันไว้นะไม่เป็นไรครับ เว็บนี้เขายังจ่ายจริงๆอยู่นะฮะว่า เป็นเว็บที่กินกำไรระยะยาวนะฮะ ก็ยี่สิบห้าวันนะครับ แต่เราสามารถถอนได้หนึ่งดอลลาร์ก็ถอนได้แล้วนะครับหนึ่งดอลลาร์ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ ถ้า ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สมัครได้เลยนะครับ สวัสดีครับ